ต่างๆนะครับวันนี้นะครับเราก็จะมีการประชาสัมพันธ์กันอย่างต่อเนื่อง
ลูกขอสัญญา ที่แม่ประทาน
ให้ทุกท่านได้ทราบ
เหมือนร่มพัดทองที่เคยคุ้มครองได้
ผู้ที่สมาชิกนครนายกท่านที่สองนะพันตำรวจเอกสง่าทางธรรมผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรท่านพันตำรวจเอกสง่าทางธรรมนะครับผู้กำกับการ
เหล่าธุลี อยู่ใต้ร่ม พระทัย กอดดวงใจกันไว้
และคณะกรรมการบริหาร ขอกราบขอบพระคุณท่านพลตำรวจตรีอังกรูลคล้ายคลึงร่วมเป็นคณะที่ปรึกษาและการจัดงานและประมาณ 2,570 ไว้แล้ว ทำให้การขอความช่วยเหลือ ความร่วมมือจากเครือข่ายเอกชนท่องเที่ยวด้วย คุณวรพัฒน์กิจเจริญชัย
สมาชิกบิ๊กไบค์นะครับจำนวน 600 คัน หัวหน้าส่วนราชการจังหวัดนครนายก ผู้บริหารสมาคมภาคธุรกิจเอกชนในจังหวัดนครนายกและ
ครับแล้วก็ในส่วนของ อีกท่านหนึ่งนะครับ
ขออนุญาต ทั้งสามท่าน
สูงอยู่นะครับตอนนี้นะครับถ่ายมุมสูงอยู่เชิญท่านประชาสัมพันธ์และคนมอบก็ ถือกลับไปก่อน
ทำงานก่อน ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวน้องต้นอย่าเพิ่งเคลื่อนที่นะคะเดี๋ยวต้องเชิญ แกร็บค่ะ ขอบคุณทุกหน่วยงานค่ะ ขอบคุณที่มา